สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มามื้อนี้ยายจันหอมสิพามากินข้าว มากินข้าวกับยายจันหอมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจันหอมสิพามากินข้าว ข้าวสวยร้อนๆ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ แกงหน่อไม้ใส่ไก่พี่น้อง มา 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 ยายจันหอมซิมก่อนเด้อ โอ้ แกงหน่อไม้ส้มใส่อัน บ่แม่นหน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้อันเหลียงๆ นี่แหม หน่อไม้อันนี่ล่ะ ยายจันหอมมันใส่ไก่ แกงกะทิพี่น้อง มื้อนี้กินแกงกะทิ บ้านพริกแกงบ่เป็นตาเผ็ด เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง พริกแกงยายจันหอมตำเองจ้ะ ยายจันหอมตำ ตำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เฮาก็กินได้โดนพี่น้อง คันพริกแกง คันเฮาซื้อมา มันเค็ม เฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องระวัง อันนี้เฮาตำเอง เฮาบ่ใส่เกลือหลาย
You can see her frustration is one thing in her mind. She's here to get food on the table.
พอดียายจันหอมมีหน่อไม้เส้นๆ ไว้อยู่ มีอยู่ถุงหนึ่ง ยายจันหอมพยายามเก็บกินนั่นของอันที่เฮาซื้อกักตุนไว้พี่น้อง วันนี้อันไปเมืองไทยกลับมาก็มาซื้อใหม่ กินของเก่าหอมหมด เฮากลับมาเฮาก็สิมีของใหม่ เฮาก็สิบ่อยากกินของเก่านะพี่น้อง ไปเมืองไทยก็สิได้มาหลายอย่างเนาะ ถ้าอยู่อั่นพ่อใหญ่เลาบ่กินอาหารไทย เลาก็กินอาหารเลา ยายจันทร์หอมก็กินอาหารยายจันทร์หอม แต่ว่ายายจันทร์หอมกินข้าวมื้อละเที่ยเด้พี่น้อง ยายจันทร์หอมบ่กินข้าวเช้า บ่กินข้าวแลง แต่ปานนั้นก็เหลือแต่คออยู่ เห็นแต่คอ <laughs>
An experienced hunter might suffocate his prey by biting over its mouth and nose to prevent any noise that may alert other predators. This hunter adapted to a kill the more successful they are.
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้ยายจันทร์หอมสิได้บินแล้ว ใกล้สิมีปีกแล้ว ใกล้จะติดปีกแล้วนะ <laughs>
But there was no sign of the tuna. He'd obviously been playing well away from to the bush. And pushing the boundaries in these environments could be fatal. The tuna had to call several times before she got an answer. He didn't care. He played properly. The times provides an opportunity for cubs to learn. This very comical semi-ritual plays out.
Where they almost relive the hunt in their heads.
อันแกงอันจั่งซี้ คันใส่เนื้อหลาย ใส่ไก่หลาย ใส่หยังหลายจั่งซี้ก็บ่ค่อยกินพี่น้อง ก็กินแต่ผัก เนื้อก็เหลือจั่งซี้ อันนี้แค่ซื้อมาหน่อยเดียว หยิบมือเดียวพี่น้อง มันต้องซื้อขี้มูกก่อน
Now that the cubs are well fed and fat and happy, Machima has to go and maintain the territory. That is about 13 square kilometers.
ตั้งแต่กี้กินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่าคือบ่เห็นมีผู้กระดาษเนี่ย <laughs> บัดซุมื้อนี้คือหลาย
Step one is
กินนำหน่อยก็แซ่บเนาะพี่น้อง กินข้าวนี่ก็ได้ ข้อยกำลังไข้ขึ้น ไข้ขึ้น มันแฮ่งสิไปถืกอันอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย จะมันสิคักหลาย มันยายจันทร์หอมก็สิเป็นอึ่งยืน เป็นโอ่งแดง <laughs> บ่แม่นเป็นอึ่งยืนหรอก เป็นโอ่งแดงพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กดแชร์กดไลค์ให้ยายจันทร์หอมเนาะ ขอบคุณ